أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปรานและทางนำจากเอองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับปัญหาหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องก่อนที่ผมจะให้ท่านอาจารย์อามีนพบปะทักทายพี่น้องแล้วก็เข้าสู่เนื้อหาที่อาจารย์อามีนได้เตรียมมาเลยเรื่องชีอะห์เนี่ย ผมต้องการจะยกประเด็นมาประเด็นหนึ่งสั้นๆปัญหาหนึ่งนะครับท่านพี่น้องที่คนทั่วไปประสบเลยก็คือการที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครในแวดวงท่านพี่น้อง การที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครในแวดวงอยู่ยุคไหนสำคัญอย่างไรยุคนั้นแล้วก็เขาอยู่ในแวดวงไหน เนี่ยการที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย นะครับการที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย มีปัญหาเลยทำให้เราเนี่ยเวลาเราจะไปอิงกับตัวบุคคลเนี่ย เราจะไปอิงผิดเวลาเราอิงผิดเราไปเกาะเขาเราหลงไหลเคิมในตัวเขาเคิมในอุดมการณ์เขาเราไปเกาะตัวเขาแต่หลังจากนั้นเราเกาะผิดคนเพราะคนที่เราเกาะผิดไม่ใช่แนวทางสลัฟแนวทางสลัฟอีกแบบหนึ่งเราไม่เสียใจเหรอเราไม่ผิดหวังเหรอถูกไหมเพราะฉะนั้นทางที่ดีท่านพี่น้องจะต้องเรียนรู้เลยว่าใครเป็นใครซึ่งผมได้บอกมาโดยตลอดว่าเอาละให้รู้ไว้ก่อน300ปีแรกนับจากท่านนบีมาเอาแบบง่ายๆนะ300ปีแรกนะพูดแบบตัวเลขง่ายๆคือยุคสลัฟ เอาเลยเนี่ยใครเป็นใครเอาให้รู้เลยยุคสลัฟอุลามะที่อยู่ในยุคสลัฟส่วนใหญ่อุลามะอะลิสุนนะนบีรับรองเอาละให้รู้ก่อนว่าใครเป็นใครให้รู้ไว้ก่อนนะ300ปีแรกรับจากท่านนบีมาอุลามะที่ อยู่กันในยุคนั้น หนาแน่นอยู่ในยุคนั้นที่เป็นบรรดาอุลามะที่เชี่ยวชาญศาสตร์อิสลามทั้งหลายเนี่ยนะอยู่ในยุคสลัฟ300ปีแรกให้ยึดเอาตรงนี้เอาไว้ก่อนเลย จะเข้าใจกุรอานเข้าใจหะดีษเนี่ยเข้าใจตามยุค300ปีแรกไว้ก่อนส่วนหลังจาก300ปีแรกผ่านไปแล้วเนี่ยก็เป็นเขาเรียกยุคคอลัฟยุคหลังจากสลัฟเอางี้ดีกว่ายุคหลังจากสลัฟเนี่ย เราจะไปยึดจากใครเนี่ยเราต้องยึด ให้ถูกคนด้วยนะว่าถ้าเรายึดเขาเราต้องถามก่อนว่าคนคนนี้ยึดแนวทางสลัฟไหมยึดกลับไปหาสลัฟอีกทีหนึ่งไหมคนคนนี้มีอะกีดะห์สลัฟไหมคนคนนี้มีแนวทาง ที่จะต้องเป็นมิตรเป็นศัตรูเกลียดใครโกรธใคร มีจุดยืนอย่างไรกับกลุ่มบิดเบือนต่างๆเนี่ยคนคนนี้เขาทำแบบสลัฟไหมเขายึดแนวสลัฟไหมถามคำถามตัวนี้กับตัวเอง ถามคำถามตัวนี้กับตัวเองแล้วคนคนนี้ แนวทางของเขา เขาเป็นใครระหว่างสองคนนี้เช่นอิหม่ามอะห์มัดอิบเนฮัมบัน แกซัยยิดกุตุบท่านพี่น้อง ถ้าคนคนหนึ่งมาถ้าผมยกอิหม่ามอะห์มัดพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้มีเยาวชนคนหนึ่งยกซัยยิดกุตุบพูดทำไม ท่านพี่น้องหัวเราะถ้าพี่น้องไม่หัวเราะหรอกถ้าท่านพี่น้องไม่ใช่อยู่ในแวดวงเห็นไหมแต่ถ้าท่านพี่น้องอยู่ในแวดวงนักวิชาการหัวเราะอาจจะหัวเราะฟันหลุดเลยก็ได้ เรายกอิหม่ามอะห์มัดมาคนคนนี้ยกซัยยิดกุตุบมายกฮัสซันบันนามา ตลกแน่นอนอยู่แล้วเพราะอิหม่ามอะห์มัดเป็นอิหม่ามแห่งอะห์ลุสซุนนะห์และก็อยู่ในยุคสลัฟอีกต่างหากแต่ฮัสซันบันนาและซัยยิดกุตุบอยู่ในยุคโอ้โหไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านไม่ถึง200อาจารย์ไม่ถึง200ด้วยซ้ำไปมั้ง
ไม่ถึง
ใช่ไหม
ไม่รู้ถึง100 ปีแล้ว
ไม่ถึง100 ปีด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแนวทางสลัฟด้วยมองโดยรวมนะส่วนเขาจะเป็นแบบไหนในวันเกียรติอันนั้นและอัลลอฮ์ตัดสินแต่เราตัดสินตามที่ปรากฏจากภายนอกเพราะฉะนั้นปัญหาหนึ่งที่เยาวชนโดยเฉพาะเยาวชนที่อยากทำงานศาสนาไม่เข้าใจคือไม่เรียนรู้ซะก่อนว่าใครเป็นใครยุคไหนเป็นยุคไหนใครเป็นใครและใครอยู่ในยุคไหนและใครที่อยู่ในยุคหลังสลัฟเขาเกาะยุคสลัฟหรือไม่ไม่สนใจตรงนี้เมื่อไม่สนใจตรงนี้ไปเกาะผิดคนคนคนนั้นพาเราไปแนวทางอื่นแล้วเราก็เคลิ้มแล้วก็หลงไหลระหว่างการเดินทางเนี่ยเราได้สนทนาเราได้เคารพนับถือชอบในตัวเขาหลงในตัวเขาไปแล้วเนี่ยก็จบเรียบร้อยหลังจากนั้นมีคนมาพิสูจน์ว่าเขาผิดเราก็ผิดหวังเราก็ไปแก้ตัวแทนเนี่ยเห็นไหมสาเหตุมันวุ่นวายตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นฝากไว้นิดนึงคือต้องเรียนรู้ว่าใครเป็นใครยุคไหนเป็นยุคไหนไม่ยากท่านพี่น้องเราเรียนรู้อะไรได้เยอะแยะสารพัดไม่ยากที่เราจะเรียนรู้ว่ารายชื่ออุลามะที่อยู่ในยุคสลัฟคร่าวๆที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะมีใครบ้างตำราที่อุลามะยุคสลัฟเขียนเนี่ยมีอะไรบ้างตำราประเภทไหนบ้างตำราวิชาไหนบ้างอันนี้นักศึกษาศาสนาจะต้องรู้ด้วยซ้ำไปที่ไปจบมักกะฮ์มะดีนะห์จบไคโรจบซูดานจบโมร็อกโกอะไรมาเนี่ยวาญิบจะต้องรู้ตรงนี้นะครับถ้าไม่รู้ตรงนี้เนี่ยนะหลักอุซูลรากฐานของท่านจะไม่แข็งแรง เมื่อรากฐานไม่แข็งแรงฟูรุปลีกย่อยสาขานี่มีปัญหาทันทีมีปัญหาทันทีเลยจะบอกไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าใครเป็นใครคนไหนอยู่ยุคไหนคนไหนจะเอามาเทียบยกเทียบแล้วมาสู้กับเขาเนี่ยมันไม่ ยกมาเนี่ยไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเนี่ยนะครับเช่นอิหม่ามอะห์มัดนะครับมายกคู่กับซัยยิดกุตุบฮัสซันบันนาเนี่ยมันคนละเรื่องเลยมันไม่ได้เด็ดขาดอยู่แล้วอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ในต้นรายการอาจารย์มีนเชิญครับผมทักทายพี่น้องก่อน
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
อาจารย์ชริฟพูดเรื่องนี้แวะนิดหนึ่ง
อ้าวได้ไม่เป็นไร
ไหนๆก็พูดนะ คือพี่น้องถ้าพี่น้องสังเกตเมื่อวานเราก็พูดเรื่องอิควาน คือเวลาเราพูดเรื่องนี้นะ
ครับ
ถ้าเราผิดตรงไหนเราบอกว่ามันไม่ถูกเนื้อหาตรงนี้ยังไงก็แย้งได้ แต่อย่าแบบเขาเรียกใช้บารมีข่มกัน
เต็มใจ <laughs> ยังไงอาจารย์
อ๋ออาจารย์อามีนบอกว่า อาจารย์อามีนพูดถึงอิควานแสดงว่าอาจารย์อามีนกำลังว่าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้คนนั้นเขาอาวุโสอะไรอย่างเงี้ย
ใช้บารมีคนอาวุโสมาข่ม
ทั้งที่ผมไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับคนอาวุโสนะผมพูดตามทฤษฎี
เราอิงอุลามะด้วย
อย่างเช่นผมบอกว่า สมมตินะผมบอกว่าการประท้วงล้มผู้นำก่อจลาจลความวุ่นวายเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามแนวทางสลัฟ
ครับ
ผมพูดแค่นี้แหละ
อืม
ส่วนใครจะ อาวุโสแค่ไหนไปประท้วงเรื่องของเขาผมไม่เกี่ยวด้วยแล้ว
อืม
พี่น้องเอา คะแนนมาตรฐานตัวนี้ไปตัดสินเอง
อืม
ผมไม่รับผิดชอบแล้วส่วนนั้นก็คือหมายถึงว่า
ใครจะไป
ใครจะไปอะไรไม่คือผมไม่มีเวลาจะไปรับรู้ทั้งหมดในโลกว่าใครทำอะไรแล้วมันต้องมานั่ง
อ่า ใช
เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะทุกคน
่ ถูกต้อง
ทีนี้อาจารย์ชริฟนิดหนึ่งว่าอาจารย์
อืม
ชริฟสมมุติมันมีกรณีแบบนี้มันแปลกไหมอาจารย์ชริฟ
ยังไง
สมมุติผมมาด่าอาจารย์ชริฟ
อืม
อาจารย์ชริฟนี่ไม่ได้เรื่องเลยเป็นชีอะห์
อ่ะ
สมมติผมด่าอย่างนี้นะ
แล้วก็
อาจารย์ชริฟนี่ไม่ได้เรื่องเลยเป็นชีอะห์
สะดุ้งเลยผม
หลงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้หลง
อ่า ครับ
อาจารย์ชริฟหลงเป็นชีอะห์เพราะเป็นชีอะห์หลงเพราะเป็นชีอะห์
อืม
ทีนี้ คนที่ชอบอาจารย์ชริฟเนี่ยนะ
อืม
คนที่ชอบอาจารย์ชริฟอาจารย์ชริฟเนี่ยเป็นตัวละครนะสมมติ
ตัวละคร
คนที่ชอบอาจารย์ชริฟก็มาด่าผม อามีนคุณนี่ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เรื่อง อืม
คุณนี่มาดูถูกอาจารย์ชริฟอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
เพราะ
แต่ก็ไม่แย้งเหมือนกันว่าที่ผมด่าอาจารย์ชริฟเป็นชีอะห์นี่ตกลงจริงไม่จริง
อ๋อ
ก็ไม่แย้งเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันพวกชีอะห์ก็ออกโรงมา
ใช่ ว่า
อาจารย์ชริฟเนี่ยเป็นชีอะห์จริงๆอาจารย์ชริฟเนี่ยอยู่เบื้องหลังชีอะห์
โอ้โห โอ้โหอย่างนั้นเลยนะอาจารย์เชฟนั่งเฉยสิ
อาจารย์ชริฟสมมติอาจารย์ชริฟนั่งเฉยอย่างเงี้ย
ยิ้ม เออ
ทีนี้ อาจารย์ชริฟ คนที่ชอบอาจารย์ชริฟแปลกไหม
อ่า
มันจะแปลกไหมถ้ามาโกรธผมอยู่คนเดียว แต่ไม่โกรธไอ้พวกชีอะห์ที่มาอ้างอาจารย์ชริฟด้วย
ว่าอาจารย์เชฟไปชีอะ
เป็นชีอะห์ไม่โกรธพวกนั้นทั้งที่เขาเองอ่ะ
อ่า
คือเขาเองก็ไม่รู้จะเอาอะไรตกลงชีอะห์เนี้ยเลวหรือไม่เลวหรือยังไงก็เอาให้ชัด
เออ
แต่ว่ามาโมโหผม
มันน่าจะโมโหชีอะห์มากกว่านะ
คือประเด็นที่หนึ่งก็คือแล้วอาจารย์ชริฟเป็นชีอะห์จริงไม่จริงเนี่ยคุณว่ามาสิประการที่หนึ่งถ้าไม่จริงก็บอกไม่จริง
เออ ครับ อืม
แล้วไปเถียงชีอะห์
อืม
ไปเถียงชีอะห์ด้วย
ใช่เพราะชีอะห์เข้าใจว่าจริง
ผมถ้าอาจารย์ชริฟไม่ใช่ชีอะห์จริงผมก็เปลี่ยนโอเคอาจารย์ชริฟจบไปบอกชีอะห์ด้วย
จบไม่มีปัญหา แต่ชีอะห์เข้าใจว่าจริงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าโกรธผมอย่างเดียวแต่พอชีอะห์บอกว่าอาจารย์ชริฟชีอะห์จริงก็เงียบ
ไม่โกรธชีอะห์เลย
ไม่โกรธชีอะห์ไม่รู้ไม่แสดงออก
โอ้ มันน่า
ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเห็นภาพผมกำลังจะบอกว่าอิควานในไทยที่กำลังโมโหผมอะเป็นอย่างเงี้ย
บางคนเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้ว
คงไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็ทำเลยละแต่ถ้ามีบางท่านจริงๆ
อ่า อ่า อืม
ที่แบบยึดมั่นกับอิควานแบบในเชิงทฤษฎีในเชิงคำสอนในเชิงผู้นำอะไรเนี่ยนะ
อืมเดินรู้อะไรแล้วนะ
ในเชิงอะไรกันแล้วคือเอามาเต็มร้อยเลยเนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
คือแนวทางซูฟีแนวทางคณะเก่าเราพูดมาเสมอพี่น้องเป็นแนวทางที่ไม่ตรงกับอะลิสุนนะห์
อืม
ไม่ตรงกับอะลิสุนนะห์ไม่ถูกต้อง
อืม
ผมไปตำหนิว่าเนี่ยผู้นำอิควานอย่างนี้อย่างนี้แนวทางอิควานไม่ถูกเพราะไม่ตรงตามสุนนะห์
อืม
ทีนี้ มาโมโหผมว่าคุณด่าอุลามะเหมือนอาจารย์ชริฟเมื่อกี้
อืม อ่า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 
แล้วผมก็บอกแล้วตกลงยังไง แนวทางอิควานเนี่ยที่ผมไปตำหนิว่ามันเป็นพื้นฐานมันมาจากซูฟี
อืม
มันมาจากคณะเก่า
อืม
ไอสิ่งที่ผมตำหนิตรงเนี้ยถูกผิด ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่บอก
อาจารย์ผมถามอาจารย์เลย
เดี๋ยวอาจารย์ชริฟไอสิ่งที่ผมตำหนิเหตุผลที่ผมตำหนิพี่น้องจำคำนี้นะเหตุผลที่ผมตำหนิว่าแนวทางอิควานผู้นำแต่เดิมเป็นซูฟีผ้าอะไรมาก่อนก็ว่ากันไปเป็นคณะเก่ามาก่อนทีนี้คนที่ชอบเพราะอาจารย์นบีไปว่าเขาได้ยังไงคุณมันเด็กอะไรไม่กี่ปีมาว่าได้ไง
อ่า อืม เหตุผล อืม อืม
แล้วสิ่งที่ผมว่าในเหตุผลที่ผมตำหนิเนี่ยถูกไม่ถูกก็ไม่บอกนั่นหนึ่ง
อืม
สองพวกคณะเก่าจริงๆ
อืม
พวกซูฟีจริงๆก็มาอ้างด้วย
รับรอง
ผู้นำอิควานเนี่ยซูฟีจริงๆและไอคนที่ชอบก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันทางนั้น
พวกเรารับรอง หนีเสือปะจระเข้อาจารย์
คือจะเอายังไงว่ากันมาสิในวันนี้จะได้เคลียร์กันให้รู้เรื่อง
ผมถามอาจารย์กับพี่น้องหน่อยนะ อัดดีนุนนะซีฮะเนี่ยถ้าพี่น้องเคยได้ยินเยอะบ่อยศาสนาคือการตักเตือนกันอาจารย์ช่วยบอกผมหน่อยว่าการตำหนิกับการตักเตือนต่างกันไหมเนี่ย
มันก็ไม่ต่างกันแล้วจริงๆ
คือถ้าพี่น้องมองว่าการตักเตือนเนี่ยตามซุนนะห์นบีเนี่ยเป็นการตำหนิเราก็ช่วยไม่ได้
คืออาจารย์ชริฟคนบ้านเราชอบมองว่าถ้าจะตำหนินี่ต้องแก่หัวงอกก่อนมั้ง
ไม่เกี่ยวถ้าพี่น้อง
ต้องเป็นอาวุโสเดินไม่ไหวก่อนมั้งถึงจะตำหนิได้
คือท่าน คืออาจารย์ พี่น้อง
ถือไม้เท้าเปล่า
แม่อาจารย์พี่น้องนะดูให้ดีนะว่าอิสลามไม่ได้เกี่ยวนะว่าเด็กไปพูดถึงผู้ใหญ่ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะคืออิสลามไม่มีนะถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกก็คือเราอัดดีนุนนะซีฮะศาสนาคือการตักเตือนกันเราบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เราสาบานต่ออัลลอฮ์เราว่าเราทำงานด้านนี้เราบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะเราตักเตือนกันส่วนการตักเตือนถูกมองว่าเป็นการประณามถูกมองว่าเป็นการเหยียดหยามถูกมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเรื่องของคนมองไม่เกี่ยวแล้วไม่งั้นสุนนะนบีที่ว่าอัดดีนุนนะซีฮะเนี่ยจะมีความหมายอะไรอ่ะอาจารย์ท่านนบีมาประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ที่มักกะฮ์ผัวเมียแตกแยก พ่อกับลูกจับดาบรบกันในสงครามแตกแยกกันเป็นเสี่ยงในอาระเบีย จะบอกท่านนบีสร้างความแตกแยกหรือจะบอกว่าท่านนบีเอาสัจธรรมมาทำให้คนหูตาสว่างมองได้สองแบบ
คือ ครับ
อาจารย์มองได้สองแบบ
ครับอาจจะ
เราจะมองแบบไหนอ่ะ เราจะมองแบบไหนถ้าเป็นเราก็มองโอ้ยมูฮัมมัดเอาสัจธรรมมาทำให้คนที่จมปลักอยู่ในญาฮิลียะห์ได้เงยหัวขึ้นได้รับแสงสว่างนูรรัศมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมเรามองแบบนี้เราไม่มองแบบอีกแบบนึงไง
คือ อาจารย์ชริฟ เรื่องอิควานเนี่ยนะเราก็พยายามพูดดีๆแล้วนะทำความเข้าใจกันคือ
ครับ
มันอย่างนี้อาจารย์ชริฟ
คนที่เข้าใจก็เยอะอาจารย์
คนที่เข้าใจคือบางคนเขาบอกว่าเขารับ
อืม
เขาเรียกว่าระบบ รับเขาเรียกยุทธศาสตร์บางข้อของอิควานที่ดีๆเนี่ยมา
อืม อืม
คืออาจารย์ชริฟถ้ารับยุทธศาสตร์มาเนี่ยสมมุติรับยุทธศาสตร์บางข้อนะที่มันดี
อืม
เขาไม่จำเป็นจะต้องออกตัวเองเป็นอิควาน
อืม
ผมยกตัวอย่างจะชริฟเปรียบเทียบเลย
ครับ
ดะวะห์ตับลีกเนี่ย
จะมาตับลิก
ถูกไม่ถูก
อีกเรื่องหนึ่ง
แนวทางยังไงเนี่ยอาจารย์ฟาริดก็ให้ความรู้แก่พี่น้องมาหลายรายการแล้ว
อาจารย์ฟริด เราให้เครดิตอาจารย์ฟริดเลย
คือแนวทางตับลีกตามที่เห็นส่วนที่ผ่านมานั้นหลายส่วนผิดพลาดจากแนวทางอะลิสุนนะห์
อืม
แล้วก็โอเคเราก็ให้ความเป็นธรรมเขาพยายามเปลี่ยนแปลงอยู่เขาก็บอกกับเราอยู่
อืม เขาบอกกับเราอ่ะ
แต่ว่าเอาตัดสินตามที่ผ่านมาหลายข้อเนี่ยโอ้โหมีปัญหาอาจารย์ชริฟ
แล้วก็อาจารย์จะพูดอะไรเนี่ย
ถ้าสมมติผมชอบแนวทางตับลีกชอบในเรื่องที่ว่าอย่างเช่นเขาสมถะ เขาแต่งกายชอบพันหัวอย่างเงี้ย
เขาจริงจัง
เขาไม่ค่อยมีเขาเรียกไม่ค่อยถือตัวนักเราผู้นำกับผู้น้อยของเขาเคยอยู่กันง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม
ผมชอบตัวนี้มาผมว่าเราชอบตรงนี้เพราะตรงนี้มันก็สอดคล้องกับอิสลามอยู่ด้วย
แล้วก็จะต้องไปอ้างตัว
มันต่างกันนะระหว่างผมชอบตรงนี้กับผมบอกว่าผมเป็นตับลีก
อ๋อต่าง
ต่างกัน ถ้าผมบอกว่าผมเป็นตับลีกเนี่ยอันนี้เรื่องยาวแล้ว
ใช่
เรื่องยาวแล้ว
อาจารย์ฟัง
ถ้าคุณแบบออกชื่อหรือว่าเป็นกลุ่มนั่นแนวทางนี่เนี่ยยาว
อาจารย์ศึกษาเรื่องคอมมิวนิสต์มาร์กซิสต์มาอย่างดีใช่ไหม
ใช่ใช่
หลายต่อหลายอย่างนะพี่น้องแนวทางของคอมมิวนิสต์หรือมาร์กซิสต์เนี่ยสอดคล้องอิสลามนะ
ใช่หลายข้อสอดคล้องปฏิเสธไม่ได้
อันนี้ปฏิเสธสอดคล้องตรงกันอะตรงกันเลยอะ
หลายข้อเรื่องความยุติธรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ถ้าเราบอกมันตรงกับอิสลาม
ใช่
ต่างกับที่เราบอกว่าผมเป็นคอมมิวนิสต์
ผมเป็นคอมมิวนิสต์คนละเรื่องนะคนละเรื่อง
โอ้โหอันนี้ชัดเลยพี่น้องชัดเลย
คนละเรื่องใช่
คนละเรื่องเลยเนี่ย
ทีนี้ถ้าคุณบอกว่า อ๋อยุทธศาสตร์อิควานข้อนี้ข้อนี้เช่นอิควานพัฒนาสังคมอะไรนี่เราชอบ คือยุทธศาสตร์ข้อนี้ไม่ใช่คุณชอบนะผมว่าชอบ
มันตรงอ่ะ
แต่ ถ้าคุณเริ่มอยู่ไม่ติดแล้วถ้า ตำหนิว่าอิควานอย่างเงี้ยเพราะฉันเป็นอิควานนี่ต้องคุยกันใหญ่
นะเหมือนกับเนี่ยผมยกตัวอย่างไงการบอกว่าเราอิสลาม
ใช่
คอมมิวนิสต์สอนหลายอย่างตรงอิสลามเนี่ยนะตรงมันตรงกันจริงๆอ่ะอาจารย์มีศึกษามาอย่างดี
อืม
กับการบอกว่า
อืม
ผมเป็นคอมมิวนิสต์เลยเนี่ยมาร์กซิสต์เลยเนี่ยโอ้นี่คนละเรื่องเลยเนี่ยฟ้ากับเหว
อืม คือ อาจารย์ชริฟผมมั่นใจว่าคนที่เป็นอิควานทุกคนนะ สมมุติผมบอกว่าผมเนี่ยชอบนะที่ตับลิกมีกิจกรรมที่จะกิจกรรมของเขาเนี่ยแบบสอนให้คนรู้ศาสนามีอ่านหะดีษอะไรให้ฟังผมชอบ
อืม
สมมติว่าผมชอบคนที่เป็นอิควานส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหากับคำพูดนี้แต่ถ้าผมบอกว่าเป็นตับลิกคุณจะรับรองผมไหม
อ่าอ่า อืม อ่า
เขาจะไม่รับรอง
ยุ่งเลย
เพราะว่าพอพูดเราเป็นตับลิกมันพันแล้ว
พันละ
แนวทางตับลิกเนี่ยตรงกับอะลิสุนนะห์ไหม
มันพันอะกีดะ
ผู้นำเดิมมาจากซูฟีไหม
อะกีดะ
อากีดะห์ไม่รู้ยังไงระบบหะดีษยังไงโอ้แบบความเชื่อเรื่องออก7วัน8วันยังไงแนวทางเนี่ยเอาเป็นว่าแนวทางภาพรวมเลย
เมาลานาซักริยาใครรับรอง
มอลานะยังไงยังไงเฮ้ยเห็นไหม
ใครรับรอง
เนี่ยคุณก็จะรู้สึกวับวับแล้ว และทำไมคุณไม่กลับมามองตัวเองบ้าง
นี่แหละท่านพี่น้องเห็นไหมที่ผมบอกเมาลานาซักริยา
เนี่ยผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ
เมาลานาซักริยาใครรับรองนี่เห็นไหมผมพี่น้องผมพูดต้นรายการใครเป็นใครเนี่ยสำคัญนะถ้าเรารู้ว่าใครเป็นใครใครอยู่ในแวดวงไหนใครอเลมใครที่อยู่ในแวดวงหะดีษที่อุลามะรับรองกันเนี่ยว่าเชื่อถือได้ถ้าเรารู้ว่าใครเป็นใครตั้งแต่แรกนะท่านพี่น้องเนี่ยเขาเรียกว่าอุซูลเนี่ยเขาเรียกว่ารากฐานที่ผมบอกถ้ารากมันดีเนี่ยนะ
อย่างเช่น ตับลีกชอบใส่น้ำหอม พอตามสุนนะห์นบีใส่น้ำหอม
ผมชอบ
ผมบอกว่าผมเนี่ยชอบจริงๆเลยคนดะวะห์ที่ชอบใส่น้ำหอม
อาจารย์
ใช่ไหมถ้าบอกว่าชอบคนดะวะห์ที่ใส่น้ำหอมเพราะตรงกับสุนนะนบีเนี่ย มันคนละเรื่องกับบอกว่าผมนี่เป็นดะวะห์
อาจารย์ขอสักทีไหนๆเรื่องใส่น้ำหอมเนี่ยผมนี่ถ้าพี่น้องบอกตรงๆชอบยืนละหมาดข้างตับลิก
ตับลิก
หอม
ใช่หอม
ถ้ามีตับลิกมาโอบสองข้างเนี่ยผมยิ่งมีความสุขแต่อาจารย์มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเนี่ยโหเซ็งไม่อยากจะเลิกละหมาดแต่เลิกไม่ได้ละหมาดข้างอินเดีย คนอินเดีย
อ๋อตีกันนะสิ
บางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะอัลลอฮ์อาจารย์เอ้ยมันเหมือนนบีบอกเลย
ทั้งน้ำหอม ทั้งเครื่องเทศ
ทั้งเครื่องเทศทั้งอะไรต่ออะไรเหมือนนบีบอกแล้วถ้ากินหัวหอมเนี่ยห้ามไปละหมาดสุเหร่านะถ้ากินยังมี
ไอ้นี่กินเครื่องเทศเข้าเลือดแล้ว
เข้าเลือดแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอย่าโกรธผมว่าพี่น้องอินเดียอย่าโกรธนะบางคนนะเพราะตับลิกหลายคนก็มาจากอินเดียก็หอม
คือจะได้แก้ไขตัวเองด้วย
ก็จะได้แก้ไขแต่บางคนไม่รู้ตัวจ้ะอ๋อหล่อเศร้าเลยละหมาดไม่มีกุชั่วเลยเอ้า
นั่นน่ะสิ ตะเลิดหมดแล้วนั่นน่ะสิ
อ้าวไหนๆก็เรามาเรื่องนี้ก็ชี้แจงกันสักนิดหนึ่ง
เนี่ยนะผมพยายามจะบอกเพราะฉะนั้นน่ะแนวทางอิควานเนี่ยหลายเรื่องยุทธศาสตร์หลายเรื่องผมก็ชอบ
ครับ
เวลามองแยกส่วนอย่างเช่นอิควานเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องพัฒนาสังคม
อืม
คนที่อยู่ในแนวทางนี้จะเก่งเรื่องนี้ผมมาชอบ เราก็ต้องพัฒนาสังคมอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมแต่
ถูกต้อง
มันคนละอย่างกันนะกับการชอบยุทธศาสตร์กับการเป็น
เป็นเลยเป็นเลยเนี่ย
ไอ้นี่อันตราย อย่างเช่นจาชลิฟผมบอกว่าพวกคอมมิวนิสต์เนี่ย เขารักในเรื่องความยุติธรรมเขาเกลียดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ
อืม เหลื่อมล้ำใช่ไหม
คือหมายถึงว่าการที่คนนึงรวยรวยสุดๆไอ้นั่นก็จนกดขี่
อ๋อนี่อิสลามไม่เห็นด้วยนะ ตรงกันนะ
ก็มันก็ใกล้เคียงกับอิสลามอย่างเช่นคอมมิวนิสต์เขาเชื่อว่าโลกเนี่ยนะ
อืม
จะสงบได้ก็ต้องมีกองทัพปลดแอกกองทัพแดงของโซเวียตส่งไปทั่วโลกไปปฏิวัติเหมือนกับที่สมัยสี่คอลิฟะห์ก็ต้องมีจิฮาดไง
อืม ครับ
เพราะว่าในยุทธศาสตร์นี่มันก็ใกล้เคียงอยู่แต่ถ้าเราบอกว่าผมเป็นคอมมิวนิสต์ไอ้นี่มุรตัดเลย
ครับ โอ้โหชัดเจนนะพี่น้องคือพี่น้องเองก็ common sense มันรู้อยู่แล้วนี่
ถ้าพี่น้องรู้จักคอมมิวนิสต์นะถ้าพี่น้องไม่รู้จักนี่อีกเรื่องนึง
มันรู้อยู่แล้วอ้าวอาจารย์คอมมิวนิสต์ก็มาสู่ชีอะห์กันเลยกัน
ใช่
นะอ้าวยังไงนะอาจารย์
อ่ะ ทีเนี้ย
สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนี่มันยังไงนะเนี่ยจะลืมแล้วสิ
เนี่ยเหมือนกันเรื่องชีอะห์ถ้าผมบอกว่า ผู้ชีอะห์เนี่ยมันต่อต้านอเมริกา
อิสราเอล
ต่อต้านอิสราเอลผมชอบความกล้าเขานะ
อ๋อ
มันคนละเรื่องกับผมเป็นชีอะห์นะ
โอ้อาจารย์เอ้ยนี่ชัดเจน
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ผมบอกว่าผมอ่ะโอเคดูตัวโคเมนีผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างกล้าที่จะต่อต้านผู้นำที่ทรราชนะคือในแง่ของการความกล้าหาญอย่างเดียวความถูกผิดอีกเรื่องนึง
อืม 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 อืม
มันในแง่ความกล้าผมว่าเขาค่อนข้างกล้า
อืม
ที่จะต่อต้าน ผู้นำและก็ต่อต้านอเมริกา
เพราะมันตรงกับอิสลาม
ใช่ความกล้าเนี่ยเขาตรงแต่ว่า
ตรงกับอิสลาม
เขาไม่ใช่ในทางที่ถูกต้องไอ้นี่เป็นเรื่องที่รู้กัน
ใช่
และการที่ผมบอกว่าโคเมนีกล้าไม่ได้แปลว่าผมเป็นชีอะห์
ไม่เกี่ยวเลยอาจารย์
มันต่างกันนะระหว่างคนที่บอกว่าโคเมนีกล้าในพื้นฐานที่ตัวเองเป็นชีอะห์
ไม่ได้เกี่ยว อืม
กับคนที่แบบผมที่ว่าโคเมนีกล้าแต่ผมต่อต้านชีอะห์
แต่ยังต่อต้านจะหักล้างชีอะห์ด้วยซ้ำไป
คนละเรื่อง อ่ะ
คนละเรื่องอันนี้ให้ชัดเจน
ทีนี้เหลือกี่นาทีเหลืออยู่ 2-3 นาทีนะเอาไงอ่ะ
ทีนี้เหลือ 2 นาทีเอาอาจารย์ไม่อาจารย์อย่างนี้ดีกว่าอาจารย์บอกพี่น้องว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรื่องเนี้ย
คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยติดกันเรื่องที่ว่า
เราคุยเรื่องอะไรกัน แล้วเดี๋ยวมาต่อตอนต่อไป คุยเรื่องอะไรนะ
ความขัดแย้งระหว่างอาลีกับมูอาวิยะห์เกิดสงครามกันยังไม่รบนะเราเล่ากันถึงจุดที่ว่าอาลีเริ่มเตือนมูอาวิยะห์แล้วว่าท่านต้องอย่างนั้นต้องฟังเราอย่างนี้เพราะเราเนี่ยชอบทำเราเนี่ยถูกต้อง
อืม
1 2 3 4 ใช่ไหม
ครับ
อาลีก็พูดอย่างนี้มุอาวิยะห์ก็ยึกยื้อไปไม่ยอมบอกว่าท่านต้องลงโทษอุสมาน นี่คือปูมหลังที่เราเล่าให้พี่น้องเข้าใจ
ครับ
ในครั้งที่ผ่านๆมา
ยังไม่รบกันเลยนะ
ยังไม่ลบและเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์วันพรุ่งนี้เราจะเข้าเรื่องรบกันแล้ว
เราจะ
ถ้าเสร็จจากหลักฐานที่ยกไปแต่ละบทแต่ละบทก็คิดว่าจะเข้าเรื่องรบ คิดว่าคงจะทันเข้าพรุ่งนี้
อาจารย์ ได้อาจารย์เดี๋ยวคือเราเนี่ยนะตั้งแต่เรื่องท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านมุอาวิยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุทั้งสองท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ท่านนบีซอฮาบะห์ทั้งคู่
ครับ
แล้วก็ท่านอุสมานถูกฆ่าตาย
อืม
แล้วท่านมุอาวิยะห์ต้องการจะให้ท่านอาลีเนี่ยไปหาคนฆ่ามาให้ได้ท่านอาลีเนี่ยก็ถูกคนที่ฆ่าอุสมานเองเนี่ยแหละมาสนับสนุนให้ตัวเองเป็นผู้นำมันก็อีหลัดอีเหลือหนีเสือปะจระเข้ท่านอาลีก็ไม่รู้จะทำตัวอย่างไรถูกเพราะไอ้คนนี้มันก็คุมอยู่ด้านหลังไอ้คนที่ฆ่าอุสมานเนี่ยก็ดันให้ตัวเองเป็นผู้นำส่วนมุอาวิยะห์ก็จะให้ท่านอาลีเนี่ยคือกดดันให้ท่านอาลีหาคนฆ่ามาให้ได้
อืม อืม
ว่าใครเป็นคนฆ่าในฐานะที่ท่านก็มีสิทธิ์ตามที่อาจารย์มินก็ยกกุรอานไปอัลลอฮ์ให้สิทธิ์ญาติ
ใช่ อืม
ผู้ที่ถูกฆ่าในการที่จะเรียกร้องความเสียหายในการที่จะให้ดำเนินการหาคนฆ่ามาให้ได้ นะครับพูดถึงการฆ่าอาจารย์มินวันนี้มีข่าว
อืม ครับ อืม
คือซาอุดีอาระเบียเนี่ยตัดสินประหารชีวิต คนคนหนึ่งเขาไปแข่งรถ
ทำอะไร อ๋อ
เป็นลูกคนรวยไม่มีงานทำอาจารย์ไปแข่งรถแข่งไปแข่งมาไปชนท่านนะคนตายสองคน
อืม อืม
เนี่ยรัฐบาลซาอุดีตัดสินประหารชีวิตคนนั้นเลยเพราะว่ากฎที่อัลเลาะห์มันประมาทเลินเล่อทำให้คนตายสองคนอาจารย์
อืม อืม อืม
รวยจัดไม่รู้จะทำไง
เนี่ยที่หลายคนว่าจะเอารัฐอิสลามเนี่ยนะ คือจะเอาอันไหนอีก ผมว่าซาอุดีเนี่ยคือถ้าสมมติเขายังไม่สมบูรณ์ก็ไปแก้ไขเขาดีกว่า
ตรงสุดแล้ว ใช่
ไม่ใช่ว่าจะไปตั้งรัฐอิสลามใหม่แล้วก็แย่กว่าเดิม
<laughs> ไม่ใช่
กลายเป็นรัฐเสรีแทนอย่างเงี้ย
ใช่
กฎหมายอิสลามก็ไม่กล้าใช้
นะครับอาจารย์อามีนเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวท่านพี่น้องเรามาติดตามตอนต่อไปนะว่าตกลงเนี่ย
ครับ อืม อืม
ท่านมุอาวิยะห์กับท่านอาลีเนี่ยเราได้ชี้แจงไปแล้วชีอะห์ได้ยกสายรายงานเท็จๆทั้งหลายซึ่งเราชี้แจงไปหมดแล้วถ้าท่านพี่น้องติดตามมาโดยตลอดและตอนต่อไปเนี่ยอาจารย์อามีนจะยกหลักฐานมาอีกถูกไหม เพื่อยืนยันว่า หลักฐานจากนะจุนบาลาฮอเลย
อืม
ยืนยันมาหลายต่อหลายอย่างแล้วว่าท่านมุอาวิยะห์อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง ไม่ได้เป็นคนที่หลงผิดอย่างที่ชีอะห์เข้าใจ
อืม
หลักฐานชีอะห์ยืนยันเองนะยุนบาลาก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องติดตามให้ดีจนกว่าจะได้พบกันในตอนต่อไปจากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์